สำหรับคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าเราจะมาแนะนำกระเป๋า 3 ใบที่ใช้ทุกวันสลับกันใช้นะครับก็จะมีกระเป๋า 2 ใบนี้ แล้วก็เป็นกระเป๋าอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าที่ใครหลาย ๆ คนน่าจะเห็นแล้ว ก็ ช่องเก่านะครับ <laughs> เป็นกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าผ้าใบนะครับ ที่มันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกันน้ำได้เลยนะฮะแล้วก็มีความทนทานมากนะครับ ข้างในก็ใช้งานจริงนะครับ มันจะไม่มีช่องว่างหรือช่องแบ่งอะไรก็คือไอ้ของใส่ได้เยอะมากจริงๆนะฮะ เป็นกระเป๋าที่ love มากๆ เพราะว่ามัน waterproof 100%เลยเพราะว่ามันเป็นผ้าใบนะครับ ก็มีสายมาให้ปรับระดับได้แบบนี้นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ ชื่อแบรนด์ว่า kidnap.me kidnap me นะฮะ อันนี้คือ ซื้อมาเป็นปีละ แล้วรู้สึกว่ามันคุ้มดีก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะเอามา sharing ทุกคนว่าใครที่อยากหากระเป๋าที่มันทนทนมันมีหลายไซส์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไซส์กลาง มันมีไซส์ใหญ่กว่านี้แล้วมีไซส์เล็กกว่านี้ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดช่องทางของทางแบรนด์ไว้ให้นะ เพราะว่าใช้จริง ๆ นะ ดูสภาพคือไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะก็สภาพก็จะเป็นแบบนี้ มีสีให้เลือกหลากหลายนะครับ ก็ไปเลือกเอานะฮะฝากไว้ด้วยนะครับ Kidnap ครับ